อย่างที่อาติ๊บชอบก็คืออะไรรู้ไหม
อันดูคำพูดอย่างทุกสิ่งทุกอย่างก็ดูผลงานเดี๋ยวอย่างเขาไม่ให้ติ๊กอยู่แล้ว
แล้วอันนี้
ชมาพี่แบบมีไงสับบุ
ปามี่นี่
เคลียร์วัตถุโบราณ
แล้วนี่ใครนี่ใครไอจุกหัวล้านนี่เหรอ
ไหน อันนี้สตีฟจ็อบสตีฟจ็อบเวอร์ชันหนัง
ที่อยู่ที่อยู่ที่อยู่สนามหุ่นยนต์ใช่ไหม
ใช่ที่ที่ที่คนทำกาวาทรอนไง
ไหน
คนที่ทำกาวาทรอนในคนนั้นแหละ เด้เด้
นี่คนนี้
เด้เทอร์มินาเตอร์นี่ใครนี่ใครแบทแมน
แบทแมนมีอีกแล้วโอ้ no เยอะจริงๆเลย
เด้อจริงเลย สิยาติสิยาติ
มีอะไรอีกเนี่ย
สิยาติ
อาทิตย์ไม่รู้จักซีดี
ซีดีก็คือ The Flash กัปตันมาเวล
<laughs> ไม่ใช่ อันนั้นค่ายนะ
เฮ้ยเจเจอขนาดเจเจอ
อันนี้แผ่นซีดีแผ่นดีวีดี
ฮะ เจเจอเฮ้ย เจเจอขนาดอ่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เดี๋ยวเยอะขนาดดีเอฟอ่าอะไรนะมาเวล ซีดีเยอะไป ดีซี
ซีดีก็คือ The Flash
ดีซี ดีซีค่าย
ดีซี
ดีซี แต่นี่คือแผ่นซีดี และก็แผ่นดีวีดี
อ๋อ ยังไม่รู้จักแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอะตัว ยังไม่อย่าแตะตัวเชื่อไม่สันทัดแน่นอน
อืมถ้าเอาเทปมาก็ไม่รู้จักเทป
นี่
ไม่ค่อยยังไม่
ประวัติของแบทแมนเนี่ยป๊าป๊านั่นน่ะเขาเล่าประวัติของแบทแมนนี้
อันเตเตงเอาแบบแปลก
อ่า
ซึ่งแบทแมนนี้เขาเป็นตำรวจเขาไป
อันนี้อะไร นี่ของปาไม่มีอยู่แล้
ว้าย ออติมัสคราวออติมัส
วสี่ยานี่ใครนี่ใคร
บอบบี
ปามีมีหมดเออ
เช็ดอันนี้หน่อยได้ไหมครับ
ครับครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้จะให้อาทิตย์เก็บนะ
ขอเอา อันนี้จะเอา
แผ่นมีด้วยอาทิตย์จะดูหมดเลย
ไหน ชอบอ่ะ
มีอีกมีอีกมีอีกเขาดูเนี้ยดูเนี้ยดู
อาทิตย์ไหนในชัวอันนั้นอะไร ที่อยู่ในมืออาทิตย์
อ่ะ
อันนี้นะครับเป็น
อาทิตย์อ่ะ
ไอรอนไอรอนแมนแล้วอันนี้นะครับ การ์ตูนนะคะ
การ์ตูนการ์ตูนอะไรครับ
การ์ตูนอะไร
การ์ตูนออติมัสบอบบี
การ์ตูนทรานส์ฟอร์เมอร์
ตูนทรานส์ฟอร์เมอร์แล้วอันนี้ก็คือทรานส์ฟอร์เมอร์
อ่ะ อันนี้ก็ทรานส์ฟอร์เมอร์
อันนี้อันนี้ก็ทรานส์ฟอร์เมอร์แบบทรานส์ฟอร์เมอร์แบบแก่ๆน่ะ
แบบภาคแรกภาคแรก
แบบหนังหนังเวอร์ชันหนัง
อันนี้หนังเวอร์ชันอันนี้หนังสเก็ตอา ออติมัสจะไม่เหมือนกันรู้ไหม
นี่ใครนี่ใครทอ
โธ่ อันนั้นมีเคนด้ามีเคนด้าเป็นมีเคนด้าด้วยติว่า
น่ะไม่ให้ยาขึ้นนะ
ต้องวิ่งวิ่งหมดเลยเหรอแต่อุ้มไม่ไหวอะ
ไม่ยาขึ้น
อ่า
อันเด
เนี่ยอาทิตย์ไม่เคยดูนี่เขาเรียกว่าแผ่นแผ่นมีอีกเยอะในบ้านอ่ะ
มีให้เยอะเหรอ
มีเยอะมากๆจัมเปอร์นะจัมเปอร์แต่น่ะ
อันนี้อะไร มีด็อกเตอร์สเตรนไหมมีด็อกเตอร์สเตรนไหม
เออถูกปะ
ด็อกเตอร์สเตรนไหม
ฮะโอ้โหมันข่าวสำเนียงมึง
มีด็อกเตอร์สเตรน
นี่ใคร ซุปเปอร์แม
ซูเปอร์แม
นนั่นเด้อะไรจุกโกติโอ
น ปามินมีด็อกเตอร์สเตรนไหมด็อกเตอร์สเตรนอะ
มัน อ๋อมันไม่ได้ไม่ได้ซื้อไม่ไม่รู้จักไม่เคยดูเลย
ด็อกเตอร์สเตรนนั่นน่ะเขาอยู่กับเด็กฮักที่แก่ๆแล้วก็อยู่กับไอรอนแมน
ป่าไม่ไม่เคยดู
ด็อกเตอร์สเตรนที่อ้วน
อ่ะ
อาจจะ
ของอาทิตย์
โทนี่แหละสายฟ้าที่ชื่ออะไรเดอะบีเดอะบีนี่ชื่ออะไรนี่คนนี้
โลกิ
โลกิ
โลกิเป็นลูกของทอใช่
เป็นน้องของทอ
เป็นน้องชายของทอ
น้องคนละ น้องน้องอะน้องอะไรน้องชาย
เออ
อธิบายมันจะมึงงง
นี่
<laughs> อ้าว นี่ใครซูเปอร์แมน
ใน ซูเปอร์แมนเหรอเนี่ย
โอ้ยนี่
ไหนขอดูหน่อยติ๊บ
นี่ในตำนานจริงเว้ยอ้ำอันนี้อ่ะขาดไม่ได้
แต่ถ้าลง YouTube นี่มันมันจะ
อ้ำ
มีลิขสิทธิ์ไหม
มีแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ห้ามเด็ดขาดอ๋อ ถ้าการนำเสนออ่ะ tak hawak no
อืมอาติ๊บ
Ati bersih habis.
อา
โอ
Ati
ติ๊บขอ้ตั้งที่โต๊ะนี้หน่อยเดี๋ยว
เอออาติไม่ซับ
เช็ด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 น้ำลายอาติ๊บกระเด็น
เช็ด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 จมูกอาติก่อน อาติจะต้องใส่หน้ากากแล้วตาโกชมา
ฝุ่นฝุ่นฝุ่นเยอะให้ป๋ามีนเช็ดก่อนเอาให้ป๋ามีนเช็ดก่อน
ฝุ่น อ่ะเอาเช็ดก่อนมาเร็วๆลูก อาติใจเย็นๆอาติอ่าวางตรงนั้นของอาตินะผมจะให้
อันอันนี้อันนี้คาบุกิ
อ่ะ
อาติ๊บ
อ่ะ
อาอาติ๊บอาติ๊บอาติ๊บปิดปิดคลิปหน่อยปิดคลิปหน่อย
สวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ
โอเค
ฉันชอบเสียงมันจังเลย
ซุปเปอร์แมนซุปเปอร์แมนบินได้
อ่ะอาทิตย์อาทิตย์อันนี้
โอเค